ไก่ป่า โอ้มันมันมันอยู่น้ำข้นเนาะนี่เนาะ
ครับ
มัน
ว่ามันบินข้ามสาบ่ได้เลย
อ๋อ
มันก็บินข้ามมาพี่ละ
ผมนึกว่ามันดับแนวแล้วมันว่าอยู่พี่ตัวนี้ไก่
ไก่อะมันไปเที่ยวพักเที่ยวหยังเพิ่นก็ไล่มันก็บินพากันบินข้ามมาพี่ละ
ไก่ป่ามันนั่น อยู่กับวัด วัดป่าหน้าย้วน หลวงพ่อเลี้ยงไว้ มันนั่นขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว
ได้ได้
ไก่ ไก่ป่ามันสิมันแต่หูขาวๆบินนี่เก่งขนาด กันซุ่มผสมกับไก่บ้านแล้วมันแต่หูมันสิบ่ขาว มันสิ สิบินบ่เก่ง กันพระไปอยู่ทางไหนมันก็ไปนำเพราะมันอาศัยเพิงพระเพราะว่า พวกจอนฟ้อนพวกงูสิมากินมัน มันก็อพยพมาอยู่น้ำฟังน้ำพระคุณเจ้าฟังนี่ พวกปราสาทนายวนของเพิ่นเนี่ยมันนั่น ประมาณร้อยไร่มันละ ปราสาทนายวน เป็นวัดป่า อยู่วัดบ้านคาใหญ่เป็นแยกออกมาอยู่เป็นวัดป่าก็มี สระน้ำนี่ก็ประมาณห้าไร่ นี่ลานถ้ำเก่า จัดงานปฏิบัติในงานปฏิบัติธรรม ปราสาทนายวนปราสาทนายวน บรรยากาศทางวัดนั่นนี่เด้อแม่มันน้ำพุ่นน่ะ ป๊าดน้ำแจ้งบ่เนาะ เอาน้ำเส้นนี้มันไปแสบ่ฮะ
คุณเนี่ยรู้กันพุ่น
ป๊าดน้ำท่วมเขาพุ่นข้างใต้พุ่น ในกล้องที่เห็นบ่เนาะเนาะ พุ่นน่ะเขาน้ำ น้ำกำลังลงมาจากสายนี่จาก สุวรรณพุ่นเนาะ
สุวรรณ
ป๊าดพุ่นน้ำไหม แรงก็แรงคักท่วมก็ท่วมคัก ทางวัด นี่ภูเก่า อันนี้ภูเก่า นี่บ้านคาใหญ่ หัวหน้านี่ เมืองเมือง น้ำท่วมเบิดเทียบเบิดแดด นี่จะเริ่มผ่อนลงไปหาเขื่อน เขื่อน วัด บ้านคาใหญ่ ที่ว่าหันมันเป็นนั่นปราสาทนายวน ปราสาทนายวนกะ ครูบาอาจารย์อยู่นี่แหละเพิ่นดูแล ดูแลวัด ปราสาทเพิ่นออกไปอยู่แบ่งกันออกไปอยู่พุ่น อันนี้ก็คือวัด วัดในวัดบ้าน วัดบ้านขาใหญ่ กุฏิทรงไทย เพิ่นกำลังสร้างกุฏิ พอดี มีแต่ไม้เบิดทั้งเทิงกับไม้ แต่ว่าทั้งทั้งตัวกุฏินี่เป็นปูน ปรุงแต่งเอ เขียนคิ้วทาปากก็คือเป็น เป็นไม้ ทั้งหมด งามงามสวยงาม คงไว้ความเป็นไทย
เอาแบบเร่บ่
งามงาม นอนเฝ้าหน้ากุฏิอย่างเดียวอันนี้
โอเค
นี่ผู้หนึ่ง
เอาสั้นไหนตัวเนี้ย
นอนเฝ้าสมบัติเฝ้ากุฏิ
ฮะขอเลย ร้อยเจ็ดสิบ อ่า ร้อยเจ็ดสิบเก้า
นี่เจ้าภาพสร้างกุฏิ กุฏินันทชัย แม่สมนาบุญกว้าง พร้อมครอบครัวสร้างถวายอุทิศให้แด่นายนันทชัย ท้าวผ้า เป็นจำนวนเงิน
แล้วมันก็บ่แม่นอยู่
สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามบาทโอ้ เป็นต้นไว้ สองแสนกว่าบาท สาธุสาธุ อันนี้เจ้าแหลม อันนี้มันเป็นหัวหน้าจ่าฝูง อันนี้เจ้าปุ้ย เป็นตัวแม่ นี่เจ้าสำลี เป็นลูกน้องเขาเนี่ยเขาสั่งไปยังไปเบิด เป็นอารักขาเจ้าแหลม อ้าวจะเตรียมติดตั้ง เบิ่งสร้างติดตั้ง ประตูหน้าต่าง ประตูโบสถ์ ประตูประตู ทาสีทอง อันนั้นบ่มันว่าเพิ่นทาบ่ดีแล้วนั่นเพิ่นสิเก็บสีอยู่ ทาสีทองไปก่อนมันอื้อลืออลาดก็ข้างๆก็สิเอาสีใหม่มาเก็บอีก กำลัง กำลังปรุงแต่ง เริ่มสร้างโบสถ์มาตั้งแต่ปี หกศูนย์ วันที่สองพฤษภา วางศิลาฤกษ์ มาถึงตอนนี้ก็ ถือว่าได้ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ปีหกแปด ที่ได้ร่วมกันกับชาวพุทธ ฉลองอุโบสถ เดือน กุมภา กุมภาวันที่เจ็ดกุมภา เพิ่นกำหนดแล้ววันที่เจ็ดกุมภา กำหนดเป็นมือสุดท้าย เจ็ดกุมภา ปีหกแปด มันมันติดโควิดอยู่ช่วงหนึ่ง ติดโควิดอยู่ประมาณสองปี สองปีกว่าซะแหม ประปาเงิน ทั้งหลายทั้งปวงก็ หาเงินยาก หาเงินบ่ค่อยได้ก็เลยบ่ค่อยสร้างก็เลยบ่ค่อยคืบหน้า แต่ตอนนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้ว คืบหน้ามีหน้าต่างเรียบร้อยก็ซ้ำแล้ว ปู แอลแอลคันทาสีแอลคันแล้วก็ปูพื้นของ กำแพงแก้วก็เรียบร้อย ดินทรายเต็มเลย ช่วง ฝนมาพายุพร้อม ได้กวาดตาดทำความสะอาด บริเวณลานปูน รอบๆศาลา